สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนรักลุงพลแฟนคลับตัวจริง ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงหนูผีและชาวบ้าน ชาวบ้านได้รู้กันหมดแล้วนะครับ ชาวบ้านเริ่มรู้สาเหตุว่าทำไม ถึงเกิดประเด็นแบบนี้ขึ้นมา เพราะชาวบ้านเขามีโทรศัพท์มือถือเหมือนกัน ชาวบ้านเขาลือกันทั้งหมู่บ้านว่าทำไมน้องคนนี้ถึงด่าพี่ได้ถึงขนาดนี้ เขาเห็นถึงวีรกรรมของมัน นี่คือเสียงของชาวบ้าน ชาวบ้านก็งงว่าทำไมหนูผีถึงด่าลุงด่าป้า ที่สำคัญด่าหนักครับ ด่าตาหนักมาก ชาวบ้านเขาทนพฤติกรรมของหนูผีไม่ได้ เขารู้แผนการของหนูผีว่ากำลังทำอะไรอยู่ มันกำลังทำให้คนเขาเดือดร้อนกันไปหมด ทุกวันนี้ออกมาดิ้น ด่าตาหนักมาก มันเกินที่จะเยียวยา พฤติกรรมเหล่านี้มันไม่น่าเกิดขึ้น แต่มันเกิดขึ้นกับตา เช้ามาด่าตา ชาวบ้านทันเกมหมดแล้ว ทำผิดทำชั่ว แล้วโยนความผิดให้กับคนอื่น FC ดูเอาครับ ถึงพฤติกรรมของหนูผี เหลือมึงคนเดียว เอาไง หยุดได้หยุดนะ พฤติกรรมชั่วๆ โยนความผิดให้กับคนอื่น สิ่งที่มึงทำ อย่าคิดว่าเขาไม่รู้ อย่าเยอะ เอาให้มันพอดี คนดีๆ ก็ดูเอา มันพยายามชี้แนะให้คนนู้นคนนี้ มาร้องเรียนบ้านพี่สาวตัวเอง แล้วผลสุดท้ายเป็นยังไง ชาวบ้านเขาเดือดร้อน ชาวบ้านเขาก็มีมือถือ เขาก็รู้ ถ้ามึงน่ะ ไม่ไปด่าเขาก่อน เขาจะด่ามึงไหม นี่คือคำพูดของชาวบ้าน ชาวบ้าน ไม่เห็นด้วยกับมันนะ ชาวบ้านไม่โอเคกับสิ่งที่มันทำ ชาวบ้าน ไม่ปลื้มกับสิ่งที่มันทำ มันเป็นสิ่งที่มันเป็นน่ะ ชาวบ้านเขารู้ทัน เพียงแต่ว่าเขาไม่อยากยุ่ง ไม่อยากเข้ามาพูดให้มันเลอะเทอะ ไม่อยากเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ทุกวันนี้เราต้องชี้แจงให้กับ FC ทุกคนกับชาวบ้านทุกคนให้เข้าใจกับเหตุการณ์นี้ ให้รู้ถึงพฤติกรรมของหนูผีที่มันออกมาตอบโต้ออกมาดิ้นแบบหนักหน่วง เราต้องออกมาปกป้องลุงกับป้าบ้าง ทางออกมีมากมาย เพราะฉะนั้นเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง เราไม่ต้องกลัว เราเป็นคนดี เราทำดี ใครจะว่าเราเลว คนที่เขาไม่รักเราไม่มีทางที่จะเข้าใจ เขาจะบอกว่าเราดี เพราะฉะนั้นน่ะ ให้เรามองข้าม แล้วเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้า เรายืนอยู่บนความถูกต้อง ลุงป้าไม่เคยไปรังแกใคร พวกเราก็ไม่เคยไปรังแกใครก่อน สถานการณ์ตอนนี้ FC คงจะทราบดีว่าอะไรคืออะไร ใครถูก ใครผิด คือตัวเองผิดไม่เคยย้อนมองตัวเองว่าผิดหรือเปล่า แต่โยนความผิดให้กับคนอื่น ลุงกับป้าแกน่ะก็อยู่เฉยๆ ทำอะไรก็ผิด ถูกร้องเรียนอยู่แต่บ้านเดียว เห็นเขาไม่ตอบโต้ก็เอาใหญ่ ถึงเวลาเขาลุกฮือขึ้นมาบ้างน่ะก็รับไม่ได้ เราต้องยืนอยู่บนความถูกต้อง ไม่รังแกข่มเหงใคร ใครดีน่ะก็จะดีตอบ หนูผี มันไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งที่มันเดือดร้อนอยู่ทุกวันนี้ ที่มันออกมานั่งด่าเรื่องเสาไฟฟ้า เรื่องหลังคา จุดเริ่มต้น มันมาจากมัน มันไม่เคยโทษตัวเอง เพราะฉะนั้นน่ะ อยากกราบเรียน FC ทุกคนทุกท่านให้ดูเอาไว้ ว่าใครผิดหรือใครถูก รังแก ยามที่ลุงถูกรังแกน่ะ มีใครเคยออกมาปกป้องลุงบ้างไหม ในยามที่ลุงถูกใส่ร้าย มีใครออกมาปกป้องลุงบ้างไหม ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เหตุการณ์ที่เมื่อเช้านี้ เจ้าหน้าที่กรมทางหลวง เขาก็มาทำตามหน้าที่ของเขา มีการมาแจ้งให้ทำการรื้อถอน FC ครับ ก็ต้องทำตามกฎ แต่ทีนี้บ้านหนูผีก็ไม่น่ารอดครับ ก็แต่ละคนน่ะ ตามที่กรมทางหลวงกำหนดไว้กี่เมตรกี่เมตร ต้องห่างจากถนน ก็โดนเหมือนกันครับ ก็คงจะไม่รอด บ้านใครหลายๆบ้านที่อยู่ข้างทาง ต้องทำการรื้อเหมือนกัน บางเส้นทางเวลาเดินทางจะบังคับการจราจร เราต้องทำให้ได้มาตรฐานเดียวกัน อย่าสองมาตรฐาน เหตุการณ์นี้ ก็เป็นกรณีตัวอย่าง ชาวบ้านหรือหนูผีไม่น่ารอดครับ เตรียมรื้อเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันจะเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนได้รู้ถึงกฎระเบียบของกรมทางหลวง เมื่อเช้าเจ้าหน้าที่ก็มาคุยดีอยู่ครับ แถมยังเป็น FC ลุงพลอีกด้วย เราต้องขอขอบคุณกรมทางหลวงที่เข้ามา ทีนี้น่ะ มันก็ต้องมีหลายหลัง แต่ละหลัง หลังคาใกล้เสาไฟฟ้า แบบนี้รอดไหมครับ ถ้าอย่างนี้น่ะเราก็ต้องร้องเรียน ได้เหมือนกันไหมครับมันห่างจากถนนกี่เมตรตามกรมทางหลวงหลายๆหลังก็ไม่น่ารอดฝากถึงเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงด้วยนะครับว่าถ้าจะตรวจสอบให้ตรวจสอบทุกเขตด้วยนะครับเป็นเรื่องธรรมดาที่ถูกร้องเรียนลุงก็ยอมรับในการทำตามหน่วยงานต่างๆต้องทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับป้าก็ชี้แจงไปแล้ว ถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่ ได้เข้ามาวัดเมื่อกี้ที่ถ่ายรูปให้ดูน่ะว่าอยู่ นอกเขตเท่าไหร่อะไรยังไง ก็อยู่ในเขตที่ผิดกฎหมายเหมือนกันมีการเว้นระยะเขตของบ้าน ต้องห่างถนนกี่เมตรซึ่งแต่ละหลังหนักกว่าบ้านของลุงบ้านของป้าอีก ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับวันนี้จะเล่นเรื่องของหนูผีมันบอกว่าเป็นเขตชุมชนยกเว้น ต้องยกเว้นหมดไม่ใช่ยกเว้นแค่บ้านพวกมึงฝากถึงกรมทางหลวงด้วย นี่คือบ้านมึงถ้าวัดจริงๆน่ะเข้าไปยังกระจก สิ่งที่ตาพูดเนี่ย เช้ามาก็มานั่งด่าลุงด่าป้าด่าตา สิ่งที่ตาพูดมันถูกต้องบ้านมึงเนี่ยลุกล้ำมากี่เท่าไหร่เกินเสาไฟฟ้าด้วยซ้ำ กฎหมายมันมีอยู่แล้วว่าห้ามสร้างล้ำเสาไฟฟ้าทำไมถึงต่อเติมโรงสีมึงก็โดนด้วย หาว่ามีคนร้องเรียนเองนอกจากมึงนั่นแหละตัวดีเลยฝากถึงมึงนะ เมื่อคืนอุตส่าห์ไม่ไลฟ์ บอกไว้เลยว่าสิ่งที่มึงกระทำมึงก็ยังไม่จบเพราะฉะนั้นน่ะบ้านมึงก็โดนไม่รอด เตรียมรื้อเหมือนกัน เช้ามาก็มโนเรื่องนู้นเรื่องนี้ พูดแต่เรื่องเก่าๆเขตเสาไฟฟ้าเนี่ยบ้านหนูผีเกินเสาไฟฟ้า บ้านมึงก็ไม่รอดการสร้างบ้านเขาห้ามสร้างเกินเสาไฟฟ้าเพราะเสาไฟฟ้าน่ะเป็นเขตหลักทางหลวง มึงก็ไม่รอดหรอกเพราะฉะนั้นน่ะไม่น่ารอดเช้ามาอย่ามาดิ้นเช้ามโนเรื่องเดิมๆเห่าเห่าหามุกใหม่มาเล่นมั่งนะ มึงนี่น่ะเลวระยำจริงๆ นั่งด่าพี่สาวพี่เขยตัวเอง มานั่งด่าทำคอนเทนต์มึงก็ต้องโดนเสียบ้างบอกไว้ให้ คือคนอย่างมึงน่ะ คนอื่นผิดหมดผิดตลอดแต่สำหรับมันมันคิดว่า ถูกเสมอคนประเภทนี้ ดูเอาเองแล้วกันว่าเลวแค่ไหนการที่เราสร้างบ้านเนี่ยเกินออกมาตามที่กรมทางหลวงเขากำหนด อีกนี่เราก็ผิดอยู่แล้วอลุ่มอล่วยกันได้ อนาคตถ้ากรมทางหลวงจะมาขยายเราก็แค่รื้อออกความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับเช้ามาหนูผีวันๆไม่มีอะไร ตั้งเป้าบ่น ตั้งเป้าที่จะหาเรื่องคนนั้นคนนี้ วีรกรรมที่หนูผีมันทำทุกวันทุกวัน มันนั่งมโนไปเรื่อย หาเรื่องต่างๆ ชีวิตหนูผีน่ะวันๆไม่มีอะไร เช้ามาก็หาเรื่องด่าเป็นคอนเทนต์ เพื่อเรียกเงินไปใช้หนี้ธกส.ไอ้คนเนรคุณอย่างมันน่ะไม่ควรอยู่กับใครได้ ผมบอกไว้เลย สิ่งที่มันทำทุกวันนี้ มันจะคิดว่าผมไม่รู้ พยายามระริกระรี อยากจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน อยากจะเป็นผู้นำชุมชน มันเป็นผู้นำชุมชนไม่ได้หรอกครับ ขนาดเครื่องบดมะพร้าว มันยังแดกเขาเลย ซื้อมา 4,500 บาท มันยังกินเขาเลยครับ คนประเภทนี้เป็นผู้นำชุมชนไม่ได้ อีกหน่อยน่ะกรวดหินดินทราย มันคงกินหมด ถนนคงเป็นลูกรังหมด มันไม่มีประโยชน์ครับ ที่หนูผีเข้ามาเป็นผู้นำ ชาวบ้านไม่เลือกอยู่แล้ว ไม่เกิน 5 คะแนนครับ นี่คือวีรกรรมของหนูผี มันออกมามโน นั่งว่าคนโน้นคนนี้แบบผิดๆ แบบไม่รู้อะไรเลย นี่คือสันดาน นิสัยอันแท้จริงของมัน พวกเราอย่าไปดูมันครับ อย่าไปให้ค่ามัน คนประเภทนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่เจริญ สร้างแต่ความเดือดร้อน สิ่งที่มันทำอยู่ตอนนี้ เราทันเกมมันหมด มันเป็นหนี้ร่วมล้านบาทอีกนะครับ ผมทราบข่าวมาว่า หนูผีเป็นหนี้เยอะขนาดนั้นเลยครับ มันจะให้ตากู้ ตาไม่กู้ครับ นี่คือเหตุผลที่ตาหนีออกจากบ้าน ไม่อยากอยู่บ้าน เพราะมันจะให้ตากู้ครับ ความลับมันไม่มีในโลก มันพยายามจะให้ตากู้เงินให้มันจนตารำคาญ